เพลงแสนคำนึงที่มาที่ไปเป็นยังไงครับครูเอ
อ๋อเพลงแสนคำนึงนะครับถือว่าเป็นเพลงที่เป็นสัญลักษณ์อย่างที่อาร์มบอกว่าในเนื้อหาเนี่ยบอกถึงการต่อสู้ของคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะด้วย
ครับ
ต่อสู้ในที่นี้คือต่อสู้กับความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆที่มันเข้ามาโดยยังรักษาตัวตนของเราไว้ได้เพลงนี้คุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะแต่งไว้ครั้งหนึ่งแล้วครับประมาณ สองพันสี่ร้อยหกสิบ กว่าๆแต่ว่ามาสมบูรณ์ในยุคที่สยามเปลี่ยนชื่อเป็นไทย
อืม
อืม
ยุคที่มีเรื่องของกฎระเบียบวัฒนธรรมอะไรต่างๆเหล่านี้ขึ้นมา
อืม ครับ
แล้วท่านก็แต่งเพลงนี้แล้วก็แต่งเนื้อเพลงด้วยซึ่งเพลงเพลงไทยในอดีตนั้นเราจะใช้วรรณคดี
เออ
จากอีเหนาจากเรื่องของอะไรก็แล้วแต่แต่เพลงนี้คุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะแต่งเนื้อร้องที่จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในช่วงนั้นว่าถ้าเราเปลี่ยนแปลงโดยที่ไม่เข้าใจเนี่ยเราจะสูญเสียอะไรยังไงไปบ้างถือว่าเป็นเพลงเพื่อชีวิต
ครับ
มาเออกำลังจะพูดอยู่เลย
ยุคแรกเลยครับพี่เท่ง
กำลังจะพูดอยู่ว่าถ้ามันเสียดสีอย่างเงี้ยต้อง
เพลงเพื่อชีวิต
แนวเพื่อชีวิต
แต่มันดราม่ามากกว่านั้นคือพอคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะแต่งเนื้อร้องนี้เสร็จแล้วปุ๊บลูกสาวของท่านครับอาจารย์คุณหญิงชิ้นศิลปะบรรเลงผู้ที่แต่งเพลงช้างช้างช้างเนี่ย
อืม
ก็ไปเห็นบทร้องนี้เข้า
ครับ
ก็ปรากฏว่าได้ฉีกทำลายเนื้อร้องนั้นทิ้ง
อ้าวเหรอครับ
เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยอาจจะเป็นภัยต่อตัวที่ผู้แต่งได้
อ๋อ
ถ้าเกิดมีคนมาเจอ
ใช่คนในที่นี่หมายถึงอาจจะเป็นผู้มีอำนาจเลยต่างๆเหล่า
อ่า อ่า
ที่อาจจะไม่เข้าใจ
นี้เพราะว่า ใช่อาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าเรื่องของการเมืองเรื่องของอะไรตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่ค่อยลงตัว
แต่ฟังครูเอพูดมาผมว่าพอจะประมวลได้ว่ามันเหมือนไปแต่งเพื่อสะกิดนะ
ใช่ครับใช่ครับ
สะกิดนะว่าเฮ้ยเราอะไรใหม่ๆมาแต่เราอย่าลืมรากเหง้าเรานะ
ลืมราก
แล้วข้อสำคัญคือในเพลงเพลงนี้ก็ได้เปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเพื่อให้เข้ากับรูปแบบของสิ่งที่มาใหม่ยก
อืม
เออ
ตัวอย่างเช่นเพลงไทยเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเขาจะมีการร้องและมีการรับใช่ไหมครับ
ครับ
นักร้องก็จะร้องเลย
ร้องเลย
แล้วดนตรีก็มาจะจะรับแต่เพลงนี้คุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะทำให้มี
เออ
introduction
คือ
เหมือนกับท่อนนำของดนตรีมีดนตรีเข้ามาก่อน
อ๋อ
แล้วดนตรีเสร็จแล้วปุ๊บก็นักร้องก็มาร้อง
แล้วค่อยร้อง
อ๋
อืม
อ่
อ
เป็นการเป็นสร้างขนบใหม่
า สร้างขนบใหม่รวมถึงตอนท้ายก็มีการโซโล่เครื่องดนตรีต่างๆมีการใช้ลักษณะของคอร์ดเสียงประสานอะไรต่างๆเหล่านี้มาใช้
อ๋อ
เออ
เป็นดนตรีร่วมสมัยในยุคนั้นคือได้เกิดปรากฏการณ์อะไรใหม่ๆช่วงนั้นครับ
เนื้อหาเพื่อชีวิต
ถามนอกรอบครูเอเปิดใน
ครับ
YouTube มีไหมเพลงนี้
เพลงอะมีแต่ว่าเนื้อร้องเนี่ย
เนื้อ
เอาเนื้อร้องอ่ะ
เนื้อร้องเดิมเนี่ยไม่มี
เอาเหรอ
แปลว่าหายคือหายเลยจริงๆ
หายเลยจริงๆครับ
คุณหญิงชิ้นท่านฉีกทิ้งแล้วก็ไม่มีใครได้เห็นอีกเลย
ไม่เห็นอีกเลยแต่ผม
โอ้เสียดาย
คุณป้าจำได้ท่อนแรกนิดหนึ่ง
อ้าวเหรอครับคุณป้าจำได้เหรอครับ
<laughs> เอาง่ายๆเปิดเผยเป็นที่แรกนิดเดียว
อ่า
ครับ
รู้ไม่ถึงดันทะลึ่งมาอวดห้าม
อ๋อเข้าใจละ
เอาแค่นี้พอก่อน
เข้าใจละทำไมคุณหญิงชิ้นฉีกทิ้ง <laughs> แค่ประโยคแรกก็
นะครับ
แค่ประโยคแรกก็
ขนลุก
นะครับนะครับ
โอ้โห